นี่ไข่กระทะเองเองตัวเบิ่งเออ
สวัสดีจ้ามื้อนี้สาวอีสานบ้านๆสิพาพี่น้องมาเบิ่งปลาเด้อจ้า ได้มาสดๆใหม่ๆพอเราไปหามาใส่หมอง ใส่หมองท่อนน้ำห้วยนี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งถึงหว่านแหใส่หมองพร้อมจ้า อันนี้ก็สิเป็นปลาอันนั้นปลาไข่แยง
น้ำน้ำล้นฮะ ล้น
ปลากด แล้วก็ปลาเอียงอันนี้นะ
ตลาด
ปลาลาดสันดอก อืมได้มาใหม่ๆพี่น้องเบิ่งปลา อันนี้เขาเจ้าฮ้องว่าปลาอีหยังนี่
อีไทย
ปลาอีไทยนี่พี่น้องปลาอีไทยแม่ไข่อ้วนๆ แม่เพิ่นกำลังสิคั่ว คั่วไว้เฮ็ดลาบมื้อแลงพี่น้อง หากินลาบนำกันเด้อจ้า อืมปลาอีไทยอ้วนๆพู้นน่ะ ตัวนี้แฮงบักใหญ่ ปลาขาว เห็นไหมใหม่ๆเมื่อกี้นี่แหละจ้า สิปิ้งก็ได้สิลาบก็แซ่บจ้า อืม อันนี้พอแล้วเลือกสิเฮ็ดอีหยังนะ ลาบ เลือกปลาไว้สิไว้เฮ็ดลาบนี่พี่น้อง ลาบแลง อันนี้สิเป็นปลากา ปลาหมอปี สะอ่อนแต่อันนี้เลยละเนี่ย แม่กำลังคั่วอยู่ คั่วปลา อันนี้คัดแยกไว้จ้า เอาไว้หมก หมกกระแซบเนี่ยปลากดปลาขะแยง ปลาปลาหลาดปลาอันนี้ล่ะ ปลารสปลาหลาดสนอก
ที่นั่นมีน้ำอยู่กว่ายาย
ทำนี่พ่อบ่
ถอดไปก่อนถอด
พอละละอย่าลาบหลายพอเอาสำคัญละ
เอาเมื่อกี้นั่นมันมีน้ำอยู่ได้ลุงกวน
พอละละ พอแล้วเลือกไว้ลาบ
มีน้ำอยู่แล้วเต้นจะใส่ไหนแล้วเต้นจะกินอาหารที่นะ
ปลาอีไทยปลาขาวปลาสอยนี่ เอาสำนีก็เด้อจ้าพี่น้องเดี๋ยวให้แม่เราคั่วปลาเรียบร้อยแล้วถามมากินลาบกันยังมาแรงเด้อจ้า เอาไว้พบกันใหม่ในมื้อต่อไปสวัสดีจ้า